สวัสดีนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับไมค์ครับเป็นโมเกมนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ใน mod โปเกมอนนะครับ ผมขยับไม่ได้เลยนะ ที่ขยับอะไรไม่ได้เลยกระโดดได้อยู่นะ คือหันหน้าจอไม่ได้ต้องเลือกโปเกมอนก่อนนะ คือผมจะเลือกเล่นเป็นชาแมนเดอร์นะครับ โอเค buff หายแล้วอุ้ย ไม่เรามาอยู่ที่เกาะนี่นะ ผมได้มาอยู่ เห็นเขาบอกว่ามันจะมีต้นไม้โปเกมอนเติร์ดด้วยนะ นี่เดี๋ยวผมจะลองเลือกโปเกมอนผมบอกมาให้ดูนั่นตัวละเฮ้ยนั่นมันหนอนนี่หว่า นี่ผมอยากลอง battle กับหนอน ไม่มีเครื่องฮิวนะครับ ตายแล้วก็คือเลือดเท่าเดิมเหมือนเดิมแหละ จะหนอนน้อย เลเวลแปดด้วยครับ
Metapod.
เออ เสียงมันดังแป๊บนึงเบาเสียงก่อนนะครับ เบาเสียงเบาเสียงโอเคปิดเสียงไปเรียบร้อย ก่อนอื่นเราจะได้โปเกมอนหน้าเมนูแบบนี้ไปที่เจ้าตัวหนอนตัวนี้ แล้วเราก็ย่อและเลือกปุ๊บ ชาแมนเดอร์ของเราก็จะออกมานะครับแล้วก็คลิกโอเค
Metapod.
คลิก คลิกคลิกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ดิ เดี๋ยวอืมไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้มานะครับ ผมมาใช้ไฟแล้วกันนะครับ
Metapod.
โอเคเราจะใช้ท่า go นะครับ ปุ๊บกดเข้าไปกดไม่ติด โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคตอนนี้เลือดผมเหลือสิบเจ็ดนะเลือดมันยังยี่สิบแปดเหมือนเดิมใช้ไฟเราใช้ snatch นะครับ โอเคเลือดผมเหลือสิบเจ็ดนะครับ
Metapod.
เลือดมันเหลือยี่สิบสี่แล้วเราใช้ snatch ไปรัวๆนะครับ เฮ้ยเลือดมันเหลือยี่สิบแล้วผมใกล้ตายแล้วครับตอนนี้ผมเลือด
Metapod.
ผมเลือดเท่ามันแล้วครับจังหวะนี้นะครับ snatch ไปอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ผม มาไม่ตายครับ แล้วก็ snatch ครับ ชนะไหมครับ มันยังไม่ตายครับเรา
Metapod.
snatch ไปเลยนะครับ โอเคเราชนะแล้วนะครับ แล้วเราก็เก็บโปเกมอนเราก่อนนะครับโอเค มาเราก็ชนะไปหนึ่งตัวเลยนะครับ ชนะแบบง่ายดายเลยนะครับ นี่นี่ตรงนี้มีอ้อยด้วยนะครับมีอ้อยที่ใครก็ไม่รู้ปลูกไว้ ผมก็จะตัดไปหนึ่งอันแล้วกันนะ ก็ปลูกให้เขา แล้วก็ยังไม่มีโปเกบอลนะครับเดี๋ยวผมกะว่าจะหาว่าถ้าผมหาผลไม้ได้นะครับ ถ้าผมหาผลไม้ได้นะครับผมไปตั้งเป็นคอมมานด์นะถ้าผมหาผลไม้ได้ห้าอันเนี่ยผมก็จะได้เอ่ม โปเกบอล หนึ่งลูกนะอาจจะเป็นแบบนั้นนะ ผมก็กะว่าคราวนี้เนี่ยผมจะสร้างบ้านสวยๆนะครับ ไม่ใช่แบบบ้านแบบไม่สวยเหมือนเอาชีวิตรอดไลฟ์นะครับ อันนี้เป็นเอาชีวิตรอดซีรีส์ชื่อ pokemon life นะครับ ผมขอบอกว่าผมจะทำให้ซีรีส์นี้เนี่ยผมจะสร้างบ้านสวยๆไม่เหมือนเอาชีวิตรอดไลฟ์นะครับ เพราะว่าไลฟ์นี่บ้านอยู่ในถ้ำนะครับ ผมจะสร้างบ้านใกล้ๆกับน้ำแล้วกันนะครับ ตาม step เดิมนะ สองสามสี่โอเค แล้วก็วิธีเริ่มต้นครับ stick มา ครับเป็นที่ขุดไม้แล้วเราก็เออ ถ้าเราจะเร่งรีบดีไหมเราจะแบบรีบรีบจบเลยไหม อืมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผมคราฟอย่างอื่นด้วยนะครับ สองรอบ ครับดาบด้วยนะครับ แล้วก็โชเวลแล้วก็ที่พวนด้วยนะครับ ที่พวนที่พวนปึ๊บโอเค เรียบร้อยแล้วมันขาดอะไรอีกนะ ที่พวนแล้วขาดอะไรอีกนะผมลืม ขาดขวานใช่ใช่ลืมขวานนี่ว่าลืมไม่ได้นะเนี่ยขวานโอเค ส่วนที่เหลือเราก็เก็บใส่ตัวไปนะครับ ที่ขุดโชเวลแล้วก็โหโอเค ตรงนั้นก็มีสาหร่ายให้ไปเก็บ มาโอ้ยเครื่องแหลกนี่เนาะ ก็มีสาหร่ายมาให้ไปเก็บกิน นั่นไงเราเจอถ้ำใช่ปะ นั่นถ้ำใช่หรือเปล่าครับ ไม่ดูเหมือนจะไม่ใช่นะครับ แต่ก็มีฐานอยู่นะ ผมขุดหินตรงนี้ก่อนดีกว่า โอเค โอเค เราได้หินมาก่อนนะต้องการสองก้อน สามก้อนแล้วไปละ เฮ้ยนั่นมันผึ้ง ตัวนี้ผมอยากได้อะทุกคน เฮ้ยโลยี่สิบหกเลยอะโปเกมอนผมไหวได้เปล่า มาดิครับ ได้อยู่แล้ว ออกมาเลย ชามันเดอร์แล้วก็ปุ๊บ โอเคเริ่มสู้กันแล้ว เราก็จะเลือกค่าไฟนะครับ ตอนนี้ เอา โปเกมอนผมตายครับทุกคน คือ อะไรอ่ะ คือยังไง คืออะไรเนี่ยไอตัวนี้มันโหดมากเลยอะทุกคน มันเร็วยี่สิบหกเลยผมอยากจับอะ ก็รอ อี พี หน้าแล้วกันนะจะเพิ่งรอตรงนี้ก่อนนะ เราก็จะตั้ง crafting table ไว้ตรงนี้ แล้วก็ผมก็จะคราฟเป็นสิ่งที่มันดีมากๆเลยนะครับ ผมก็จะคราฟเป็นโอ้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 เสียงเสียงเสียง ต้องขออภัยในเรื่องเสียงนิดหน่อยนะครับ โอเคผมจะคราฟเป็นที่ขุดหินโอ้ยเครื่องเครื่องเริ่มแหลกแล้วนะครับ แล้วก็ที่ขุดไม้ไปเป็นฟืนได้ เครื่องผมค้างนิดนึง เมื่อกี้คุณผู้ชมค้างหรือเปล่า โอเคแล้วก็จะขุดไปทำไมแถวนี้ดินเยอะจังเลยเนาะ ผมว่าดินเยอะแปลกแล้วนะเนี่ย เจอแร่ซะละ โอเค มาเลยขุดแร่แล้วนะ จะเข้าใกล้แร่แล้วนะ คือผมต้องการถ่านเป็นอย่างมากเลยนะ คือมันมืดมากเดี๋ยวผมไปเอาถ่านตรงนั้นก่อน เฮ้ยชาแมนเดอร์ นี่ตัวเดียวกันนะเนี่ยผมน่าจะสู้ได้นะตัวเนี้ย อุ้ยสิบเอ็ดเลยเหรอ ตัวผมเรียกว่าเท่าไหร่เนี่ย ปุ๊บ โอเค สู้ดิ ทำไมโปเกมอนผมไม่ออก เดี๋ยวเออ โอเคแล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บโอเค เราก็จะเลือกเป็นไฟกับมันดีกว่านะเราเรียกว่าห้าอีกนะเราสแลชใส่มัน ผมได้แล้วผมเหลือเลือดสิบแปดเท่าเดิมนะ ไฟสแลชไป มันเหลือสิบแปดไม่มันไม่โจมตีผมเลยผมต้องชนะแน่เลย มันไม่โจมตีผมมันจะ เฮ้ยมันกันอย่างเดียวเลย เฮ้ยมันเริ่มตีผมแล้วทุกคน ต้องตาย ตายซะ นะตายแล้ว ตายเปล่าเออตายแล้วเย่ ชาแมนเดอร์ผมยังไม่พัฒนาเลยอ่ะ ไม่มันไม่พัฒนา ก็ใกล้หมดแล้วอู้อู้อู้ดาวดาวเฮ้ยพึ่งช่วยหน่อย เฮ้ยผมจะสู้กับดาวดีไหมผมได้ของทรอยเดนเลยนะ พยายามมาให้มันใช้มากนะครับสูตรคือพยายามมาให้มันใช้ปึ๊บ ตายแล้วต่อเปล่า ไม่ drop Trident นะครับ แล้วก็โอ้ my god ไม่นะผมจะต้องอยู่ในโลกที่มืดมิดแล้วก็น่ากลัวนี่เหรอ โหฟ้าผ่าด้วยอ่ะ กลัวแล้ว เสียนะก่อน ตรงนี้คือแร่ถ่านนะทุกคน จำไว้จำไว้ โอเคขอทาน เอาถ่านเอาถ่านโอเคโอเคโอเค ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ต้องรีบขึ้นก่อน เราใช้เราใช้ดินนะครับต่อตัวตรงนี้ ปุ๊บโอเคประมาณนี้ให้เรา ลงอยู่กลางน้ำนะ ใช่ป่ะอยู่กลางน้ำใช่ไหม แต่ขุดช้ามาก เพราะว่ามันอาจจะไม่เต็มตัวหรือเปล่า จมน้ำหรือเปล่าเนี่ยโอเคเราลอง แล้วก็ขุดทางดู โอเคก็ช้าแบบนี้แล้วแหละ ก็นะผมว่าถ้ำน่าจะเป็นทางออกที่ น่าจะง่ายสุดนะครับ ก็หมดหรือยังนะ ถ้าถ่านเราเอาไปแค่นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้จะมาใหม่ เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะครับ ว้าว ลงถ้ำมันเถอะทุกคน นั่นตัวอะไร อ๋อผึ้งผึ้งตัวนี้มัน เอ เอฟ เค อ่ะ ทุกคนผึ้งมัน เอ เอฟ เค อ่ะทุกคนดูดิ ขยับอยู่ปะเนี่ย นิ่งไปละ เดี๋ยวผมก็ craft torch ก่อนนะ ต้องขอ craft torch ก่อนสักเยอะๆหน่อยแล้วกันนะ หลังจากนั้นผมก็ torch ผสมกับ coal เยอะๆพอดีเลย ได้ torch มาสามหกอันนะครับ แล้วก็ เราปิดปากถ้ำเลยนะครับปึ๊บ โอเครอมันใกล้ๆเช้าแล้ว แล้วก็ค่อยเปิดตรงนี้นะ แล้วเปิดดูตรงนี้เอานะ เพราะว่า monster มันเข้ามาไม่ได้เนี่ย เป็นไง ก็ ปักไฟ แล้วเราก็จะเรียกโปเกมอนเราออกมานะ เพื่อให้โอเคออกมา ช่วยขุดหน่อยนะ ตีมันได้ปะไม่ได้ไม่ได้โปเกมอน แล้วมันบังผม เก็บเลยเก็บเลยไม่ไหวแล้ว เก็บเลยเก็บเลย มันอยากขึ้นหรือเปล่างั้นเราไปปล่อยตรงนี้กัน ไม่น่าจะลงมาตรงนี้ ไปผลักมันนะผมไปผลักมัน มันมันก็เดินของมันไป แล้วมันขึ้นไปได้หรือเปล่า มันขึ้นไม่ได้ เจอได้ถ่านแล้วนะ แต่ว่าผมยังขุดตรงลงไป คลิปนี้เอาสักสิบเจ็ดนาทีแล้วกันนะ ขอนะสิบเจ็ดนาทีคลิปนี้ ชิบเรียบร้อย เฮ้ยผมเจอถ้ำทุกคน ทุกคนผมเจอถ้ำ โอเคนะ อุ้ยถ้ำ copper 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 มานะเอา copper มานะ ผมเอา crafting table ไว้ด้านบนด้วยอันนั้นน่าจะใช้อุ้ยสวยงามมากเลยนะถ้ำเนี้ย เป็นถ้ำยังไงอะ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับไอ้ตรงนี้แล้วกันนะ ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะเจอคริสตัลนะ แต่ต้องโชคดีมากจริงๆอะ โอเคก็ผมสำรวจถึงแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวผมเอา copper ไปก่อนเอาไปทำเป็นสายล่อฟ้าเพราะผมจะทำบ้านไม้นะครับ เผื่อเผื่อเผื่อไฟฟ้าผ่าผมจะได้ไม่โดนผ่า ไม่ใช่เผื่อบ้านไม้จะได้ไม่โดนผ่า โอเคแล้วก็เราตกลงมาจากตรงไหนนะ นี่ไงตรงนี้ที่ผมปัก torch เอาไว้ก็ เราสามารถใช้หินทดแทนได้นะ โอเคเราก็จะต่อลงไปเลยนะ ประมาณนี้ แล้วก็ โอเคแล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้หลังจาก ก็ตรงนี้แล้วก็ทับเกมดูคลิปเป็นโทดี้ก่อน เผื่อตายนะครับ ทับ game rule keep inventory true โอเค เรียบร้อย แล้วก็เรา game rule คำสั่งไม่เห็นขึ้นเลย คำสั่งต้องขึ้นดิ ก็ผมทับไปแล้วนี่หว่า ทับ game rule keep inventory true ดิ ทับ game rule keep inventory true แปลกๆนะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปปรับเพิ่มขึ้นเอาแล้วกันนะ ไหนว่า keep inventory keep inventory นี่ไงอ๋อ เปิดแล้ว เปิดแล้ว แล้วก็ผมจะขึ้นไปยังไงเนี่ย ต่อมาตรงนี้อ๋อ แล้วก็ต่อขึ้นไป แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ก็โอเคขึ้นได้แล้ว ไม่ได้ดิ มันอยู่ตรงนี้นี่หว่า ตรงจริง แค่ทุบแล้วรู้สึกแบบมืดเลยนะคะทุกคน ต่อขึ้นมา มันขึ้น ไปไม่ได้นะทุกคน ว้าวฟังต้องต่อเพิ่มอีกอย่างละขั้นนะ ขั้นแล้วมันจะขึ้นไปได้ โอเค แค่นี้เราก็ขึ้นได้แล้ว แต่น่าจะเป็นหัวติดหัว โอเค เราต้องปักทอชไว้ใกล้ๆตัวเอง ตรงนั้นเป็น เหว แต่ไม่ใช่เรวีนนะครับ แต่มี มันตรงนั้นแบบอยากให้ผมตกลงไปมากเลย เรามาขุด copper ก่อน เดี๋ยว อี พี สองนะผมจะทำการ add add เอ็น พี ซี คำสั่งเข้ามานะ อี พี แต่เอาไว้สร้างบ้านได้เลยนะครับ สร้างบ้านแบบเป็นโครงเอาไว้ก่อนนะ อืม แล้วก็แกะนี่ไม่ต้องนะ ผมเป็นคนที่แบบ ประสบการณ์ต่ำมากในการลงถ้ำนะครับ คือแทบจะหาของถ้ำไม่เจอเลยนะ แบบเหล็กพวกเนี้ยหาไม่เจอเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีเทคนิคนะครับ ก็นะเราก็ขุดแร่ไปเรื่อยๆ ก็บั๊กของอันนั้นน่าจะเป็นเพราะว่า บั๊กของ iMod Money Fush ที่ผมได้ลงไป แล้วผมบอกว่ามันบั๊กอะ ผม น่าจะเข้าใจแล้วแหละ ผมคิดว่าน่าจะ ผมอะลงไว้ต้องนานแล้ว แล้ว Minecraft มันอัปเดตหรือเปล่า ก็ไม่มั่นใจนะครับ ไม่มั่นใจเลย โอเค โอเคมาเรามาขึ้นด้านบนกันเลย แล้วผมก็จะได้ไปสร้างโครงบ้านสักที แล้วก็ตัดไม้ถางป่านะครับ แล้วก็ไปสร้างโครงบ้าน ติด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  ติดติดติดโอเคติด โอเคแล้วเราก็จะขึ้นไป โปเกมอนผมมัน โปเกมอนผมน่าจะเหงานะ เห็นผมนะมันเลย ก็นะตอนนี้เป็นเวลาประมาณไหนเนี่ย ใช่ไหมโปเกมอน ก็นะขออนุญาต time set ได้ไหมครั้งเดียวนะครับ ผมขออนุญาต time set หนึ่งครั้งนะ โอเคขออนุญาต time set โอ้ โอโอเค คือที่ขุดผมคือใกล้จะเจ๊งแล้วนะเดี๋ยวเอาโปเกมอนขึ้นมาก่อน โปเกมอนขึ้นมา ขึ้นมา สงสัยจะไม่ขึ้นก็ ช่างมันแล้วกันปล่อยมันไป แล้วก็เฮ้ย Enderman เฮ้ยมีต้นอะไรเกิดด้วยทุกคน โดน มองตาดิมองตามองตา มาเลยมาเลยมาเลยเข้าโจมตีดิ เป็นไรอ่ะ มันชอบหลบลงน้ำแหละ ไปหยุดหยุดยายายจะไปโอ้ย Enderman ซ่อมด้วยนะ Enderman ทำเองซ่อมเองด้วยนะ มันเป็นอะไรอ่ะมันว่าแบบนั้น เป็นอะไรมากเปล่า ตัวอะไรชาแมนเดอร์ชาแมนเดอร์ผมแน่เลย น้องไม่ Enderman เกาะนี้มันเยอะจังเลย